ฐานแล้ว ขณะนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายทั้งพระภิกษุสงฆ์ตลอดจนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่รับชมอยู่ทางบ้าน ก็ให้สำรวมกายวาจาใจ นั่งท่าที่เราถนัด จะนั่งท่าขัดสมาธิเพชรขัดสมาธิธรรมดาหรือขัดสมาธิหรือพระเพียบ หรือจะนั่งเก้าอี้โซฟาหรืออยู่สถานที่ใดก็ให้นั่งในที่ ในท่าที่เราถนัดเพราะสรีระร่างกายของคนเราไม่เหมือนกัน แล้วก็ภาวะด้วยวัยก็ไม่เหมือนกันต่างกันฉะนั้นสรีระสังขารธาตุขันธ์ย่อมเอื้ออำนวยไม่เหมือนกัน ก็ขอให้เรานั่งอยู่ในท่าที่ถนัด เสร็จแล้ว หลับตา ช้าๆหลับตาแล้ว อย่าบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตา ให้หลับตาสบายๆคล้ายๆกับเวลาที่เรานอนหลับ หลับตาเบาๆคล้ายๆกับที่เรานอนหลับ ไม่ต้องเกร็งร่างกายไม่ต้องเกร็งอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใด เมื่อหลับตาแล้ว ก็ให้เอาความรู้สึกรู้อยู่ที่ปลายจมูก หายใจเข้าช้าๆคลายลมหายใจออกยาวๆหายใจเข้าช้าๆคลายลมหายใจออกยาวๆเวลาหายใจ เข้าหายใจออกมีสติระลึกรู้อยู่ที่ปลายจมูกลมเข้านั้นเป็นลมเย็นๆก็รู้ว่าลมเย็นๆเป็นลมอุ่นๆร้อนๆก็รู้ว่าเป็นลมอุ่นๆร้อนๆพยายามหายใจเข้าช้าๆยาวๆเสร็จแล้ว ให้บริกรรมภาวนาในใจว่าพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ นะ ภาวนาในใจไปจะช้าจะเร็วได้หมดใครจะภาวนาเร็วบริกรรมภาวนาเร็วๆก็ได้พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถก็ได้ หรือจะภาวนาบริกรรมแบบแปลไปด้วยก็ได้พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พอจบก็ขึ้นใหม่พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า บริกรรมภาวนาท่องไปท่องมาซ้ำๆย้ำๆแบบนี้บ่อยๆนะตลอดเวลาที่นั่งกรรมฐานก็บริกรรมภาวนาไปควบคู่กับการหายใจเข้าออกช้าๆ จากนั้นเวลาที่เราไม่ได้นั่งสมาธิจะทำกิจการงานใดอยู่ก็ดีจะค้าขายของอยู่ก็ดีจะกวาดวิหารกวาดวัดกวาดวาทำงานวัดหรือทำสิ่งใดอยู่ก็ดีแม้กระทั่งพระเจ้าพระสงฆ์ ที่เดินบิณฑบาตทุกเช้าก็สามารถบริกรรมภาวนาได้ตลอดเวลา เดินไปทำงานไป ทำอะไรไปก็ท่องในใจไปด้วยพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ ท่องอย่างเงี้ยกลับไปกลับมาซ้ำๆย้ำๆเพื่อให้ใจมันน้อมเข้าไปหา นะ พระรัตนตรัยก็คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ถ้าใจเราเชื่อมกับพระรัตนตรัยได้อย่างแท้จริงเชื่อมกับพระรัตนตรัยได้อย่างแนบแน่นสนิทแล้ว การที่เรามีพระรัตนตรัยอยู่ในจิตในใจแล้วเราย่อมเป็นมงคลอันประเสริฐสูงสุด และเมื่อมีพระรัตนตรัยแนบแน่นสนิทอยู่ในหัวจิตหัวใจแล้วก็จะหนุนผลัก นะเป็นกำลังหนุนผลักให้การเจริญสัมมาทิฏฐิ นะเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิเนี่ย หรือการเจริญพระกรรมฐานเนี่ยพูดง่ายๆก็จะได้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ฉะนั้นสิ่งแรกแนวที่ ในหลักธรรมพระราชทานธรรมนาวาวังเนี่ยหลักการปฏิบัติของชาวพุทธหลักการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ที่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงของเรานะผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ นะพระองค์ทรง มีพระราชฤทัยนะมีพระราชกระแสอยากให้ ประสบกนิกรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสงฆ์เราเนี่ย อุบาสกอุบาสิกาเราเนี่ยเข้าถึงพระรัตนตรัยอย่างแท้จริงให้ได้ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคนี้พระ พระองค์ทรงเล็งเห็นว่าประชาชนหรือคนไทยเราเนี่ย มักนะ ในส่วนมากเนี่ยจะนับถือศาสนาพุทธเฉพาะบัตรประชาชน นะแล้วก็ในยุคนี้คนมักจะหันหน้าให้กับ สายมูนะ หรือสิ่งต่างๆที่เป็นความเชื่อ นะ แล้วก็หันหลังให้กับพระรัตนตรัย ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะให้คน นะเลิกไปมัวเมากับสิ่งที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธ นะหรือสิ่งที่ไม่ใช่ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน เราก็ต้องมาแก้ที่เหตุพระองค์จึงทรงให้แก้ที่เหตุระงับแก้ที่เหตุคืออะไร ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ทั้งพระก็ดีโยมก็ดีประชาชนต่างๆเนี่ย เข้ามา ถึงพระรัตนตรัยด้วยการนะ เขียนไว้ในหลักในธรรมนาวาวังว่าให้บริกรรมภาวนา นะว่าพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถเพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ถ้าใจคนมันเข้าถึงพระรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งอันสูงสุดแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องหันไปหาที่พึ่งอย่างอื่น งั้นอยากให้พระก็ดีโยมก็ดีทั้งท่านทั้งหลายที่ฟังครูบาอยู่ในวันนี้ก็ดี ถ้าเราไปหาสิ่งอื่นมาเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ไม่ว่าเราจะถือเอาเทพก็ดีพรหมก็ดียักษ์ก็ดีครุฑก็ดีนาคก็ดี หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดก็ดีมาเป็นสรณะเป็นที่พึ่งในจิตในใจเรา เราจะขาดจากไตรสรณคมเราจะขาดจากเราจะหลุดจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทันที ฉะนั้นครูบาอยากจะให้ท่านทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเป็นชาวพุทธ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันประเสริฐ สุด นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันประเสริฐสุดสำหรับเราชาวพุทธมีสิ่งเดียวคือพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ใครก็ตามไม่เคยภาวนาใครก็ตามไม่เคยนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลยก็ลองหันหน้ามาลองดูนะ จะทำงานสิ่งใดจะยืนเดินนั่งนอนขับรถนั่งรถนั่งรถเมล์เดินทางไปทำงานเดินทางไปโรงเรียน ก็ลอง นะดีกว่านั่งเล่นปัดติ๊กต็อกไปเฉยๆหรือนั่งเล่นอะไรไปเฉยๆไม่ได้ประโยชน์แต่ถ้าเรานั่งรถนั่งลานั่งรถระหว่างจะเดินทางไปบิณฑบาตก็ภาวนาไปในใจพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ ลองบริกรรมภาวนาดูเจ็ดวันแรกเนี่ยให้เข้มงวดให้มันมากเลย แล้วหลังจากเจ็ดวันก็ทำให้เต็มที่ เดือนหนึ่งลองสังเกตดูชีวิตเราจะเริ่มเปลี่ยน เปลี่ยนไปในทางที่ดี จิตใจเราก็จะเริ่มเปลี่ยน ไปในทางที่ดีอะไรติดขัดจะจะคล่องตัว นะจะเดินทางไปไหนจะทำสิ่งไรย่อมสำเร็จทุกประการเพราะเรา รำลึกนึกถึงพระรัตนตรัยอยู่ในหัวจิตหัวใจภัยอันตรายใดๆก็ไม่สามารถมาแผ่วพานเราได้ ถึงเราจะไม่ห้อยพระเครื่องไม่ห้อยวัตถุมงคลไม่ห้อยเครื่องรางของขลังแต่ใจเรารำลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา รำลึกนึกถึงพระรัตนตรัยอยู่ตลอดเวลานี่แหละจะเป็นมงคลสูงสุดเป็นวัตถุมงคลอันล้ำค่าที่ไม่มีใครจี้ปล้นจากเราไปได้ พระเครื่องจะพระสมเด็จก็ดีวัตถุมงคลนั่นนี่ก็ดี เราคล้องไว้อาจจะล่วงหล่นหายไปได้หรืออาจจะมีคนมาลักมาขโมยของเราไปได้ แต่พระรัตนตรัยถ้าเราภาวนาในใจอยู่ตลอดพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ พระรัตนตรัยไม่มีใครปล้นจากใจเราไปได้เว้นไว้แต่ใจเรานั่นเองแหละที่ทิ้งและเหินห่างจากพระรัตนตรัย อันนี้ฝากไว้ ให้เราทั้งหลายเริ่มต้นฝึกหัด อย่าละอย่าทิ้ง นะทั้งพระก็ดีโยมก็ดีผู้ที่ฟังอยู่ทางบ้านทั้งตอนนี้และละและ ฟังย้อนหลังก็ดี ก็ให้ตั้งใจนะเอาไปหัดภาวนาพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ อีกไม่นานประเทศไทยเราก็จะอยู่สุขสงบร่มเย็นเป็นแผ่นดินทองแผ่นดินธรรม ในรัชสมัย แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ นะอย่างแน่นอน